8
ฮะ
BMW
ฮะ
อ้าวยังไม่ได้สวัสดีเลยสวัสดีก่อน
อ่า <laughs> สวัสดีครับสบายสบายเรา
สวัสดีครับนะฮะจาก KK เครื่องเสียงวินเทจหรือว่า KK Audio Vintage นะฮะตอนนี้ก็ย้าย ห้องมาอยู่ที่ Big C Extra นะฮะก็มาง่ายๆฮะดูถนนรามคำแหงดูซอย119 119อะฮะ ที่ตั้งอยู่ที่นี่นะครับ ก็ สินค้าก็ จะเป็นแนวของ พวกแอมวินเทจ รีซิฟเวอร์วินเทจนะครับแล้วก็ลำโพง นะฮะ รุ่นปีเก่าๆนะฮะ คนที่ยังชอบเสียงของแนวเก่าๆก็ เรียนเชิญมาฟังดูนะครับเผื่อจะถูกใจนะครับครับขอบคุณครับ
อันนี้คือ B&W นะพี่ที่เพิ่งเข้ามา
ไม่เป็นไรครับ ใช่ ใช่ Matrix 802 ซีรีส์3
Matrix 802
ใช่
อันนี้คือหัวมันใช่ไหมพี่
ใช่
หัวเสียงกลางแหลม
ใช่กลางแหลมจะแยกกันอิสระนะ
โอ้โหนี่
อันนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ว่า ขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งจะต่างกับซีรีส์7ซีรีส์6แล้วนะ
โอ้โห ฮะ
โอ้ยนี่หนักนะหนักร่วม40 โลได้ตอนยกเข้ามามันไม่ได้หนักนะ
ฮะ
เราอยู่
โอ้
สวยแล้ว
ยเชิญเลยครับไม่เป็นไรตามสบายเลยครับ <laughs> ดูกันสบายๆเนาะดูไปพร้อมผมเลย
สวยนะ
<laughs> โอ้สวยมากปึ๊บเดี๋ยวช่วยหน่อยนะเมื่อกี้เปิดนะ
เก่า นี่ดีกว่า ปิดนี่ดีกว่า
อ๋อ โอ้โห แล้วนี่หัวมัน ต่อเลยใช่ไหมครับพี่มันไม่ได้แยกกันใช่ไหมไม่ได้แยกชิ้น
ไม่ได้แยกนี่มันปรับได้ปรับ
อ๋อปรับได้แต่ดึงออกไม่ได้
ไม่ได้
หมุนได้อย่างเดียว
ใช่ผมได้
แต่ไม่ใช่ดึงออก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปรับทิศทางได้ด้วย
ใช่
โอ้โห
แมทริก
นี่ฮะ B&W Matrix
สวยนะตัวนี้
สวยมากฮะ
สภาพยังผมว่าสภาพยังสวยอยู่
เป็นไม้เลยนะ
รวมน่าจะมี20 ปีขึ้นนะ
ฮะ
ขอบเปิดทุกอย่างใช้งานได้ปกติ
โอ้โหไม้สวยมากนะฮะลายไม้ยังกริบอยู่เลยอ่ะ
ไม้มันวอลนัท
ฮะ มีอีแลกนี้ด้วย
ใช่
โห
แล้วก็มีคู่นั้นเข้ามาใหม่
อันนี้ CDM
CDM 7อันนี้เอามาจากของยังอยู่ในกล่องเลย
7 NT อันนี้ยังไม่ได้แกะกล่องเลย
ไม่ได้แกะ
อันนี้หมายถึงว่าของใหม่เปล่าพี่หรือว่า
ไม่ของลูกค้า
ของลูกค้าโอ้โห
มาขาย นี่จะเป็นรุ่นเดียวกับรุ่นนี้นะโหน
อ๋อนี่เป็น BMW CDM 7
ใช่
ตัวไหนฮะตัวรุ่นเดียวกับตัวนี้เลย
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันแต่นั้นมันจะเป็น cherry wood คือสีจะเป็นไม้เชอรี่
ฮะ
สีไม้เชอรี่
ไม้เชอรี่ออกเหลืองๆหน่อยประมาณนี้ป่ะพี่
ไอ้ออกแดง
อ๋อไม้เชอรี่ใช่ไหมเออใช่แดงอันนี้มันเหลืองใช่ไหม
ออกแดง ใช่
อันนี้มันไม้เขาเรียกไม้อะไรนะ
ข้างในสวยกิ๊บเลยนะผมเห็นแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้แกะมา
test หมดแล้ว
สวยมากข้างในแบบ
โอ้นี่อย่างนี้ไม่ต้องแกะแล้วพี่เดี๋ยวสั่งเอาไปทั้งกล่องเลย
เหมือนของ <laughs> เหมือนของใหม่เลยอะแกะออกมาเหมือนของใหม่เลย
โอ้โห
หายากนะที่ว่าจะเจอมีกล่องด้วยไม่เคยเจอนะ
คือ หาคู่มือครบอยู่มั้ย
ผมเจ้าของเก่า
ฮะ
เขาเก็บดีอะผมว่านะ
โอ้อย่างนี้ไม่ต้องลองแล้วนะถ้าเกิดเอาก็เอาไปอย่างนี้เลย
ใช่ยกไปอย่างนี้เลย
ง่ายเลยนะฮะ
ผมเทสให้หมดแล้ว
มาลอง นี่นะไว้ใจได้นะฮะ test แล้วนะฮะ ก็คือตัวเดียวกับเมื่อกี้แหละแต่ว่าเป็นออกแดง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 ประมาณเนี้ยเนาะ แดงกว่านี้หน่อยๆ
ใช่ใช่ใช่แดงกว่านี้
สดสด สดหน่อยไม้เชอรี่
ใช่ไหม แต่นี้มันจะออกสีดำจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่จะเป็นสีดำ
อันนี้สีดำ ฮะ หัวอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่มันจุกอย่างเงี้ย
โอ้แล้วนี่ AR นี่รุ่นนี้เนาะ
อันนี้ M3
โอ้โห
M3
M3
ใช่ M3
เชิญลองฟังเสียงข้างในได้เลยนะข้างในเปิดลองอยู่ครับ
ฟังผมดูประจำ
ฮะ <laughs> ปัตตานีเลย
ผมมาจากปัตตานี ครับ
โอ้โห นี่มาจากปัตตานีเลยฮะ
ใช่ครับ
จำเสียงได้นะ
จำเสียงได้
คุณลุงจำเสียงได้
จำเสียงได้
ลูกชายพามา
อ๋อขอบคุณครับ
อยู่ที่นี่ครับ
พามาดู เหรอจำเสียงได้แต่ไม่เคยเห็นหน้า
งั้
ไม่
นเดินตามผมเลยเดี๋ยวผมคุยในคลิปนั้นจะได้ฟังด้วยผมอธิบายด้วย
ฮะ เลยเดินเลยครับสบายๆครับผมก็ง่ายๆอย่างเงี้ยครับเรียวๆเลยเอาเพลง เอาเพลงในร้านเป็นเพลงประกอบไปเลย <laughs> โอ้มาจากปัตตานีเลยเนี่ย
หายากนะ
ยอดนะ
ซีรีส์พัน M พัน ปีก็รุ่นพัน
ฮะ
power ก็ M พันอันนี้จะเป็นไฟสีแดงนะขึ้น ประมาณป
ยามาฮ่านะฮะ
ี 82 1982
82ตอนนี้24
ใช่40
20 40 40 42ปีโอ้โห
ใช่แต่เจ้าของก็เก็บดีนะ สภาพเพิ่มผมดูยังแบบ
ยุคนั้นแบบ Japan เลยใช่ไหมฮะ
นี่ Made in Japan
ไฟนี่110ป่ะว่า
ไฟ220
220แล้วไง
ไฟ220แล้ว
อ๋อ
อันนี้ยามาฮ่านะ
หมาย ถึงว่า คน เอามาขายในไทย
ใช่
ใช่ไหมฮะไม่ใช่เอามาจากเจแปนเป็นไฟ220แล้ว
ใช่ ไม่ใช่ไม่มี ส่วนตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ปี power ที่แต่ละรุ่นที่มันเข้ามาช่วงนี้จังหวะพอดีนะรุ่นใหญ่ๆหมดอะ อันนี้ก็เทคนิค
โหเทคนิค
นี่มี VUT เทคนิคก็ตัวนี้ก็รุ่นใหญ่ รุ่น A5 ปีก็รุ่นเดียวกัน รุ่นนี้ก็หายาก
ไฟสวยเลยนะเนี่ยไฟเนี่ย
ไม่ค่อยเจอนะ น้อยนะ
ฮะ
เมืองไทยไม่ค่อยมีหรอกเป็น
เทคนิค
power amp power กับปีครับคุณลุง
อันนี้ปีอันนี้ power
ครับ power กับปีคู่กันเลยต้องใช้คู่กัน ไฟสวย มีอยู่
อืม
กำลังข้างละ300 วัตต์
300เนี่ย ข้างละนะ
ข้างละ300 วัตต์แต่หนักนะ
ฮะ
เรียกว่าคนเดียว25 โลอะน้ำหนักมัน
ต้องไปคู่กันไหมพี่ตอนไป
ต้องคู่
ต้องคู่กันนะ
ต้องคู่กัน
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอันนี้ไปเดี๋ยวปีไม่รู้เล่นกับอะไร
<laughs> ปีขายไม่ได้ดิต้องคู่กันดิ
นะ เนาะไปใช้กับอย่างอื่นไม่ได้ใช้คู่กันดีกว่า
ใช่ ใช่ใช้คู่กัน
รุ่นเดียวกันเลยนี่
ใช่
Class A Class A เออใช่นี่ New Class A นะ
ถัดมาเรื่อยๆ
โอ้โหนี่ มี Pioneer นะ
มีนากามิชิ มี MAV
โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะ
AVM
โอ้นากามิชินะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นข้างในตัวหนึ่งนะ โอ้โหนี่ อันนี้เป็น power amp
เป็น receiver
receiver
surround
ก็คือ มันเป็น power ในตัวอยู่แล้วเข้าลำโพงได้เลย
ใช่เป็นวิทยุในตัวมีแอมในตัวอยู่แล้ว
อ๋อเป็นวิทยุด้วย
ใช่
โอ้โห นากามิชินี่สมัยก่อนนี้แบบจากดังเลยนะ
โทษทีเป็น integrate ขอโทษ
Integrate นะ
integrate ฮะไม่ใช่
Integrate Integrate amp
receiver ขอโทษขอโทษ นี่ก็เป็น
ลักอันนี้โอ้โหลักแมนเนี่ยนะเมื่อกี้เชออันนี้ตัวที่ยกเมื่อกี้ตัวนี้เนาะมาร้านเนาะหนักๆเนาะ
ใช่ปีนี้อันนี้17 CD
เป็น Integrate เนาะ
integrate 17 integrate อันนี้จะมีเข็ม VU นะ
ฮะ
ขึ้นซ้ายขวา ขึ้นซ้ายขวาเวลาสัญญาณออกมา
อ๋อ นี่นะ
เรามาฝั่งนี้มา อันนี้เพิ่งมาใหม่
อ่ะเดี๋ยวนะ
อันนี้ B&W
อันนี้ B&W
อันนี้603 603 S2
603 S2
ใช่603 S2 อันนี้ใหม่กิ๊บเลยนะ
สวยนะ
สวยริ้วรอย
นี่เหมือนของใหม่เลยนะ
ลูกค้าใช้ไปไม่นานเอง
โอ้โห เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะ
603 S2
นี่ นี่นะ โอ้สภาพคลิปมาก เขาบอกว่ามือสองนะไม่ใช่ของใหม่นะ เหมือนใหม่นะเหมือนใหม่เนาะ
ของใหม่มันอยู่ประมาณ6ลดลงมาแล้วมันเหลือประมาณเกือบ19,000
60,000นี่ลดแล้ว
แต่ผมถูกกว่า20,000อ่ะ
หมายอะไรนะถูกกว่า20,000โอ้
สภาพใหม่ลูกค้าใช้ไปเดือนเดียวเองประหยัดไป20,000อ่ะ
ฮะ อืม
ผมขายอยู่49,500อ่ะ
อืม
ของใหม่มัน ของใหม่ปีนะทุกวันนี้เขายังเซลล์อยู่
อ่า
69,000นะ
อันนั้นคือเซลล์แล้วนะก็คือเกือบ
69,000นะ
70,000ว่างั้นเถอะ
ของใหม่มัน99,000นี่
ก็คือเซลล์แล้วเหลือ70,000 69,000
ใช่ใช่
โอ้แต่ของพี่นี่ประหยัดไปอีก20,000
ประหยัดไป20,000แต่ราคานี้ก็เซลล์
โอ้ได้สภาพนี้แล้วนะ BMW นะฮะ
สภาพดูด้านหลังก่อนเนี่ย ถ้าเกิดมีของใหม่อะ
ฮะตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะฮะรุ่นนี้เป็นแม่เหล็กเนาะเนี่ยติดปุ๊บไม่ต้องเสียบนะฮะโอ้ปึ๊บเลย
สภาพนี้
โอ้
เปิดกับ Accuphase ตัวนี้
ฮะ ตัวนี้นะ
E 207
ฮะ
แต่ถ้าเกิดเราเห็นในท้องตลาดเนี่ยส่วนมากจะเป็น E 206แต่207นี่นานๆจะเจอนะ207ไม่ค่อยมีอ่ะ
โอ้ Accuphase ฮะของที่ไหน Accuphase
อันนี้ของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนาะ
เออ
ใช้ไฟ100 โวลต์
โอ้ญี่ปุ่นนี้ก็
220นี่
220อ่ะ
ใช่ข้างหลังมันปรับได้
อืม ก็คือเป็นรุ่นที่เขานำเข้ามาขายในไทยมีตัวแทนในไทยส่วนใหญ่เครื่องเสียงของพี่จะเป็นถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็จะเป็นตัวแทนในไทย
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
นี่ต้องถาม
ฮะ
ปรมาจารย์พี่จรัส
แต่ถ้าเกิด
รุ่นนี้ประกอบที่ญี่ปุ่นนะ
ถ้าหิ้วมาจากญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นไฟ 110เนาะ
โรงงานใหญ่
เออ
แต่ถ้าเกิดมาขายในไทยเขาปะเขาโรงงานก็ทำให้แล้ว
ใช่ คือโรงงานเนี่ยเขารู้โซนที่ขายไง
ฮะ
ใช่ไหมมาโซนนี้ก็ไฟนี้ไปโซนอเมริกาก็ไฟ117
อืม ไปนี้ อ๋อ
มาเมืองไทยก็220
220
ใช่ไหม
ฮะ
คือเขาทำไว้
เขารู้ แต่ถ้าเกิดขายที่ญี่ปุ่นเลยก็ใช้110
ญี่ปุ่นไฟ100
100ฮะ
ลงท้ายด้วย100ทั้งนั้นเลย
ๆ
สิ่งนี้นะผมฟังดู อินทิเกรตนะ
คู่มันเข้ากันอ่ะ
เฮ้ย
ใช่
ดูในคลิปแต่ยังไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ไม่เคยมา
ครั้งแรกเลย
ถ่ายคุณลุงเลยจากปัตตานีเนี่ยถ่ายกับคุณลุงเลย
โอ้โห ฮะ ฮะขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
ได้นะนี่เดี๋ยวขอดูหน้าผมก็หลบผมพยายามหลบหน้าอยู่กลัวเดี๋ยวคุณลุงจะไม่อนุญาตนะเนี่ยนะครับมาจากปัตตานีเลยเนาะ
กลับมาจากใต้สุดเห็นไหมลูกค้า
เห็นเมื่อกี้ลูกชายเปิดคลิปให้ดูเลย
ครับ
ฮะ
มาทุกภาค
ฮะ
เมื่อวานกันลูกค้าจากสกล
ฮะ ได้มาเห็นแล้วได้ฟังมันต่างกันเนาะต่างกับในคลิปเนาะ
ชอบไหมฮะสไตล์นี้ชอบไหม
เพราะว่าผมอัดเนี่ย ผมอัดกับมือถืออย่างเงี้ย <laughs> คือประมาณว่าในคลิป ให้รู้สึกว่ามันเปิดได้จริงแค่นั้นเองมันไม่ได้เสียงที่อย่างเงี้ยนะฮะชัดเจนเลยเนาะ
ชอบสไตล์เพลงแบบนี้ป่ะฮะ
แจ๋วกว่าเยอะ
ผมส่วนมากผมจะฟัง ลูกกรุง
อ๋อ
เป็นชาลินมา
นี่นะฮะ ได้คุยกับคุณลุงนะมาจากปัตตานีเนาะ
นิ่มนะลอยเลยนะ
นี่นะฮะพี่กรกฎพาดูนะ โอ้โหนี่ B&W นะฮะ
ขนาดผมฟังเพลงอีสาน
ตอนนี้ลูกค้ามาเยอะนะฮะ มาชมกันนะฮะ
พาณิชย์เนี่ยโอ้โห
เวลา ไปงานในการมาก็เชิญ
นี่นะฮะเปิดลองเสียงด้วยกันนะฮะคุยกันสนุกสนานนะฮะสบายๆที่นี่กันเองนะฮะ
งาน
ต้องห่วง
เพลงนั้น
ให้ขึ้นลองเลยนะ
ก็จำให้พี่ร้องบนเวที
เป็นครูเหรอฮะ
ครับ
แล้วคนใต้เลยเปล่า
ผมคนปัตตานีโดยกำเนิด
แล้วพูดไทยชัดเลย
นะครับ
เนี่ยพูดไทยชัดเลยไม่มีแบบนั้นเลย
ไม่มีสำเนียงทองแดง